สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการหนังสือเสียงจากทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า กับดิฉันยุระวรรณผิวเหลืองดีค่ะ วันนี้ยังคงอยู่กับหนังสือเวตาลนะคะ ฉบับการ์ตูน เข้าสู่นิทานเรื่องที่สามกันแล้วค่ะ มาเริ่มต้นนิทานเรื่องที่สามกันนะคะ พระเจ้าตริวิกรมเสนเสด็จไปจับตัวเวตาลมาอีกแล้วกลับมาตามเส้นทางเดิมทั้งนี้ด้วยสัจจะที่ให้ไว้แก่โยคีสันติศีลอย่างมั่งตั้งมั่น ฝ่ายเวตาลกล่าวขึ้นว่า ข้าแต่พระองค์ พระองค์เสด็จกลับไปกลับมาหลายเที่ยวเพื่อธุระของผู้อื่น ดังนั้นข้าจะเล่านิทานสนุกสนุกถวายโปรดทรงฟังเถิด ณ นครปาตลีบุตร อันมีพระเจ้าวิกรมเกษรินปกครอง พระองค์มีนกแก้วตัวหนึ่ง ชื่อวิทัคทูจูธามณี ซึ่งเป็นนกที่เฉลียวฉลาดและเชี่ยวชาญภาษาสันสกฤตอย่างน่าอัศจรรย์ ต่อมาพระเจ้าวิกรมเกษรินได้อภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงจันทรประภา แห่งแคว้นมคธ เจ้าหญิงเองก็ทรงเลี้ยงนกขุนทองไว้ตัวหนึ่ง เป็นนกตัวเมีย ชื่อโสมิกา ซึ่งเจนจบในวิชาต่างๆเช่นเดียวกับนกแก้ว หลังการวิวาห์นกทั้งสองตัวถูกเลี้ยงในวัยในกรงเดียวกัน ราวกับคู่ผัวเมีย แต่นกขุนทองนั้นตั้งท่ารังเกียจนกแก้ว ตั้งแต่วันแรก วันหนึ่งนกแก้วเกิดทุ่มเถียง กับนกขุนทองเรื่องหญิงหรือชายใครชั่วกว่ากัน และท้าพนันว่าหากนกขุนทองแพ้ต้องตกเป็นภรรยาของนกแก้ว แต่หากนกแก้วแพ้จะต้องเป็นทาสของนกขุนทองตลอดไป โดยให้เจ้าชายและเจ้าหญิงเป็นผู้ตัดสิน นางนกโสมิกาอธิบายว่าผู้ชายประกอบไปด้วยความบาป ความโกง เห็นแก่ตัว และเป็นคนอกตัญญู เพราะในสมัยโบราณมีนครชื่อกามันทกี มีชายคนหนึ่งชื่อธนทัต ผู้ประพฤติตนสุรุ่ยสุร่าย คบเพื่อนเลวทราม ฝักใฝ่ทางการพนันจนทรัพย์สมบัติหมดไป เมื่อบิดาของเขาตายลงจึงไม่เหลือทรัพย์สมบัติติดตัว เที่ยวเดินทางร่อนเร่ไปยังเมืองต่างๆ จนถึงเมืองจันทนปุระ และขออาศัยบ้านพ่อค้าคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้มีเมตตา พ่อค้าเฒ่าเห็นว่าชายหนุ่มท่าทางเป็นผู้มีสกุล และเป็นไวยสยะเหมือนตน จึงรับไว้เป็นบุตรบุญธรรม และยกธิดาชื่อรัตนาวลีให้เป็นภรรยา ธนทัตอยู่บ้านพ่อตาอย่างสุขสบาย ใช้เงินสุรุ่ยสุร่าย จนกระทั่งคราวหนึ่งเขารู้สึกเกิดอยากเล่นพนัน จึงแกล้งขอเดินทางกลับไปเยี่ยมบ้านเกิด นายพ่อค้าเฒ่าไม่อยากให้จากไป แต่ก็บอกปัดไม่ได้ นางรัตนาวลีจึงต้องตามสามีไปด้วย พร้อมพี่เลี้ยงเฒ่าอีกหนึ่งคน เมื่อเดินทางมาถึงชายป่า ธนทัตจึงให้ภรรยาถอดเครื่องประดับมีค่าให้ตนเก็บไว้ โดยอ้างว่าแถบนี้เป็นที่อยู่ของโจรป่า นางจะเป็นอันตรายได้ ชั่วครู่หลังจากได้ของมีค่าแล้ว เขาก็คิดฆ่าปิดปากภรรยาและคนรับใช้เฒ่า จึงผลักทั้งคู่ตกเหว แล้วรีบเดินทางจากไป หญิงชรานั้นเสียชีวิตในเหว แต่นางรัตนาวลีตกลงไปในซุ้มไม้เลื้อย ที่รองรับร่างนางพอดี นางจึงค่อยๆไต่ลัดเลาะขึ้นมาได้ และเดินทางโซซัดโซเซกลับจนถึงบ้านในสภาพอิดโรย บิดามารดาของนางตกใจมาก นางจึงแต่งเรื่องใหม่เล่าให้บิดามารดาฟังว่าถูกโจรปล้นระหว่างทาง นางและแม่เฒ่าถูกผลักตกเหว แม่เฒ่าตายแต่นางรอด เพราะตกลงในซุ้มไม้เลื้อยพอดี ส่วนสามีของนางถูกโจรจับมัดลากไป ฝ่ายธนทัศน์เดินทางกลับไปบ้านเดิม เที่ยวถลุงเงินเล่นพนัน ปรนเปรอด้วยสุรานารีชนิดเลิศ ในไม่ช้าเงินก็หมด จึงคิดจะกลับไปหาพ่อตาโดยอ้างว่าจะขอเงินมาทำทุน และจะบอกว่าภรรยายังพักอยู่ที่บ้านของเขา รุ่งเช้าก็รีบเดินทางไปบ้านพ่อตา เมื่อมาถึงภรรยาของเขาก็รีบวิ่งมากอดขาคารวะเขา ชายหนุ่มตกใจแทบสิ้นสติ นางจึงปลอบโยนว่านางไม่ได้บอกความจริงแก่บิดา แต่บอกว่านางถูกโจรผลักตกเหว และสามีถูกโจรจับตัวไป ฝ่ายพ่อตาแม่ยายเห็นลูกเขยกลับมาก็ยินดียิ่งนัก เรียกญาติพี่น้องมาฉลองใหญ่โตเพื่อรับขวัญลูกเขย ธนทัศน์ก็อยู่อย่างสุขสบายเรื่อยมา ทว่าหลังจากนั้นไม่นานเขาก็สมคบกับโจรในเมืองนั้นนัดหมายกันปล้นบ้านพ่อตา ในคืนหนึ่งขณะคนทั้งบ้านกำลังหลับสนิท เขาก็ใช้มีดแทงภรรยาของตนตาย แล้วเปิดประตูรับพวกโจรช่วยกันฆ่าพ่อตาแม่ยายและขนทรัพย์สินมีค่าราคาออกจากเรือน หนีไปใช้ชีวิตหลบๆซ่อนๆอยู่ถิ่นเดิมของตน และไม่มีใครได้ข่าวคราวของเขาอีกเลย เห็นไหมผู้ชายก็เลว ปราศจากธรรมะในใจเหมือนกันทั้งโลกนั่นแหละ นางนกขุนทองกล่าวทั้งน้ำตานองหน้าอย่างโกรธแค้น พระราชาจึงหันมาถามนกแก้วว่า เอาละ เจ้ามีอะไรจะเถียงไหม นกแก้วจึงกล่าวว่าเทวะขอจงฟังเรื่องของหญิงมากจริตเต็มไปด้วยความหล่อลอก และทุศีล ดังข้าจะเล่าถวายต่อไปนี้